สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม The Legend of Neverland กันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ผมจะมาแนะนำในส่วนของการหาประดับครับผม ซึ่งประดับที่ว่านี้ก็คือเป็นเมฆแบบนี้ฮะ เห็นไหมนี่อยู่บนหัวผมเลยนะครับ การที่เราจะได้ไอ้เจ้าเมฆตัวนี้มาเนี่ยนะครับ เราจะต้องไปทำการหาในแผนที่ต่างๆ ที่ตัวเกมมากำหนดมานั่นเองนะครับ ก็ในแผนที่แต่ละแผนที่เนี่ยมันจะมีกล่องให้เราไปหาเว้ยเพื่อที่จะมาเปิดนะครับ ก็จะมีของหลากหลายเลยนะครับ ที่จะให้เรามาทำการแบบประดับใส่ตัวเรานะครับเริ่มต้นคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวภาพวาดเมฆฝนห้าสีก่อนนะครับ ซึ่งแผนที่ที่เราจะไปนะครับ ก็เดี๋ยวกดขยายมานิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมจะอยู่ที่เมืองโอ๊กทาวน์เนาะ ก็ให้กดเข้ามาที่ตรงโลกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่แผนที่ Twilight ป่าฝนนะครับ หนึ่ง เอฟ ก่อนนะครับ แผนที่แรกนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ทั้งหมด สาม แผนที่ด้วยกันนะครับ ก็การที่เราจะมา Twilight ป่าฝน หนึ่ง เอฟ ได้เนี่ย จะต้องมีเลเวล ห้าสิบห้า ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถมาได้นะครับ มากดวาร์ปมาเลยนะครับ นี่ โอเค มาครับผม ชึบ อ่ะ เรียบร้อย เมื่อวาร์ปมาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรากดในส่วนของตรงเนี้ยขยายแผนที่นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวละครมันวิ่งไปนะครับ ซึ่งกล่องกล่องแรกนะครับ ที่มันจะอยู่เนี่ย มันจะอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ อ่า นี่เลยนะ ดูตรงลูกศรนะครับ ตรงเมาส์ผมนะครับ ผมหมุนอยู่นะ ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการแบบว่ากดให้ตัวละครเนี่ยมันวิ่งมาครับผม กดติ๊กตรงจุดใกล้ๆตรงเนี้ยนะครับ ให้ตัวละครวิ่งมาเห็นไหม ตัวละครก็จะทำการวิ่งมาแล้วนะครับผม นี่โอเคนะครับ จัดไปฮะ วิ่งมาเลย นี่ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา <coughs> โอเค เรียบร้อยครับ มาถึงแล้วนะครับ ในบริเวณนี้นะครับผม ซึ่งทีนี้เนี่ยก็ให้เราทำการแบบว่าเข้ามาตรงนี้นะ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ อ่า มันจะมีเอ่อเหมือนเป็นจุดจุดวาร์ปตรงนี้ครับ เห็นไหม นี่ครับ ให้เราเข้ามาเลยครับ เข้ามาตรงจุดวาร์ปนะครับ แล้วก็กดวาร์ปเข้าไป จึ๊บ นี่ฮะ พอมันวาร์ปเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะเจอกล่องตรงนี้เลยครับ กล่องหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมเปิดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเปิดกล่องไปแล้ว มันจะเปิดไม่ได้อีกนะครับ เพราะว่าเราได้ของมาแล้วไงนะครับ ผมก็ใครที่ยังไม่ได้เปิดก็มากดเปิดนะครับ ก็จะได้ของมานะครับ ซึ่งจะเป็นวัตถุดิบที่จะเอามาทำไอ้เจ้าเมฆฝนนี่แหละนะครับ อ่ะโอเค เมื่อเปิดกล่องได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็กดออกมานะครับ แล้วก็ไปยังแผนที่ต่อไปนะครับ ก็คือ Twilight ป่าฝน สอง เอฟ นั่นเองนะครับ อ่ะ Twilight ป่าฝน สอง เอฟ นะครับ ก็จะต้องมีเลเวล หกสิบ นะครับ ถึงจะสามารถมาได้ แล้วก็กดวาร์ปไปเลย นี่ โอเค มาครับผม อืม ในส่วนของแผนที่นี้เนี่ยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ มาถึงแล้วก็กดขยายนะครับผม ซึ่งในส่วนของตรงกล่องที่จะอยู่เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ครับ บริเวณนี้ใกล้ๆเราเลยนะครับ ก็ให้เราหันตัวมานิดนึงนะครับ หันเอ่อในส่วนของเนี่ยตัวเรามา นี่ครับ มาตรงนี้ มาตรงนี้นะครับ เนี่ยจำไม่เจ้าเห็ดตรงนี้นะ เห็ดตรงนี้นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆวาร์ปเนี่ยนะครับ เราเดินมา เดินมาแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่แถวเนี้ยนะฮะ แล้วก็หมุนนิดนึงนะ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ หมุนหน่อย เนี่ยครับ หมุนมาเห็นไหม กล่องมันจะอยู่ตรงนี้ครับ อ่า เราก็กดเปิดกล่องเลยนะครับ ซึ่งการที่เราจะเข้าไปเปิดกล่องเนี่ยนะครับ ก็ให้เรากดติ๊กที่กล่องนะครับ แล้วตัวละครมันจะวิ่งไปเองนะครับ ผมวิ่งเพื่อที่จะไปเปิดกล่องนะครับ ก็ได้แล้วเนาะ กล่องที่สองนะครับ เรียบร้อย อ่า โอเค ต่อไปนะครับแผนที่ที่เราจะไปต่อก็คือ Twilight ป่าฝน สาม เอฟ นั่นเองนะครับ ก็นี่ฮะ Twilight ป่าฝน สาม เอฟ นะครับ คุณจะต้องมีเลเวล หกสิบห้า ขึ้นไป คุณถึงจะไปได้นะครับ มาก็กดวาร์ปไปเหมือนเดิมครับ นี่ โอเค มาครับ อ่า มาถึงเรียบร้อยแล้วฮะ ทีนี้ก็เอ่อเหมือนเดิมครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ก็ให้กดขยายแผนที่นะครับ นี่ครับ กดขยายแผนที่เรียบร้อยนะครับ เอ่อ ตัวกล่องจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ตรงต้นไม้สีฟ้าสองอันนี้นะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ผมก็เหมือนเดิม เราก็กดติ๊กให้ตัวละครวิ่งมาใกล้ที่สุดนะครับ ตรงจุดใกล้ที่สุดเห็นไหม มันก็จะวิ่งมาแล้วนะครับผม อ่า วิ่งไปเลยนะครับ อืม ตรงแผนที่นี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีกล่องทั้งหมดสองกล่องที่เราจะต้องเปิดนะครับ อืม เนี่ย กล่องมันก็จะอยู่บริเวณนี้ทั้งสองกล่องเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวให้มัน อ่า วิ่งไปก่อนนะครับ โอเค วิ่งไปแล้ว ปึ๊บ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  นี่ฮะ มา อืม โอเค นี่ครับ มาแล้ว โอเค ถึงยัง โอเค ถึงแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวกด อ่า มาตรงนี้นิดนึงนะฮะ นี่ครับ ในส่วนของตัวกล่องนะครับ มันจะอยู่บริเวณนี้นะฮะ นี่นี่นี่ ให้เราเข้ามานะครับ นี่นี่ แถวแถวแบบเป็นถ้ำอย่างเงี้ยนะครับ เข้ามาตรงบริเวณนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็กล่องแรกนะครับ จะอยู่ด้านบนตรงนี้ เห็นไหม นี่ครับ ผมเปิดเรียบร้อยแล้ว นี่ นี่คือในส่วนของกล่องแรกนะครับ อ่า แล้วก็มากดเปิดให้เรียบร้อยนะครับ นี่ อ่า แล้วก็กล่องที่สองจะอยู่ใกล้ๆกันครับผม อ่า ผมก็กดวิ่งวนหาอยู่สักพักเหมือนกันนะครับ แต่คือมันไม่ได้ไกลเลย พอเราได้กล่องตรงนี้เสร็จแล้วใช่ปะ เราก็เดินลงมาตรงด้านล่างนะครับ นี่นี่ มันจะอยู่ตรงนี้ครับผมเห็นไหม นี่นี่นี่มันแอบอยู่ครับผม อยู่ตรงพุ่มไม้ตรงนี้เนี่ย อันนี้เลยนะฮะ อ่า แล้วก็กดเปิดนะครับ เปิดเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ของมาครบทั้งสามชิ้นนะครับ เพื่อที่จะเอามาทำการแบบว่า เอ่อ เนี่ยทำเป็นการคราฟเป็นไอ้เจ้าตัวประดับตัวเมฆฝนตัวนี้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เมื่อเราทำการได้ของครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราวาร์ปกลับไปที่เมือง เอ่อ เมืองโซฟิลานะครับ ก็กดไปเลยนะครับ กดดูนิดนึงนะครับผม ซึ่ง เอ่อ ในตัว เอ็น พี ซี ที่เราจะไปหาเนี่ย ก็คือนักสร้างสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ก็กดไปเลยครับ กดวาร์ปไป นี่ โอเค มาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ตัวละครเราก็จะวิ่งไปแล้วครับ ไปหาในส่วนของเอ่อตัวนักสร้างสิ่งมหัศจรรย์นะครับ เพราะว่าเรากดมาเลยเห็นไหมนี่ครับ ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวกดออกมาก่อนนะครับ มันจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะนะครับ ผมนี่ฮะอ่าบริเวณนี้เลยนะครับ ในส่วนของเมืองโซฟิลานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมกดรับอันนี้ก่อนเลยดีกว่า นี่มีคนส่งอั่งเปานะครับ ใครที่อยู่เซิร์ฟ เอส สอง นะครับ สามารถมาอยู่กิลด์ผมได้นะ อันนี้คือกิลด์ผมนะครับ พิมพ์เอ่อ PST Gaming เอส เอส นะครับ ชื่อกิลด์นะครับ ผมก็เข้ามาอยู่ด้วยกันได้นะครับ กิลด์คนไทยเนาะนะครับ ทีนี้ก็เมื่อเรามาถึงแล้วก็กดเข้ามาที่ เอ็น พี ซี นะครับ แล้วก็มาที่ร้านค้าเหรียญทองนะครับ ซึ่งเอ่อเราจะต้องมาซื้อไอ้เจ้าแผ่นอันนี้ก่อนนะครับ ก็เนี่ยฮะ มันจะขายอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ ก็กดซื้อให้เรียบร้อยเนี่ยฮะ กดซื้อไปเลยนะครับ เมื่อเรากดซื้อแล้วนะครับ ไอตัวแผ่นเนี้ยนะครับ มันจะเข้ามาอยู่ในเอ่อเนี่ยครับกระเป๋าเรานะครับ ก็ให้เราทำการเอ่อหานะครับ แล้วก็กด double click เพื่อที่จะใช้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือทำการ craft ในส่วนของเมฆได้เลยนะครับ คุณก็จะได้เมฆมาใส่แล้วนะครับ เนี่ยเหมือนเมฆที่ผมได้อยู่เนี่ยนะครับ และทีนี้เนี่ยเมื่อคุณเปิดเอ่อไอ้เจ้าเมฆนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเอ่อให้คุณมาดูตรงตู้เสื้อผ้านะครับ เพื่อที่จะมาเอ่อใส่ไอ้ตัวแบบของต่างๆเนี่ยนะครับผมหลายคนก็อาจจะงงๆเหมือนกันว่าเอ้ยเปลี่ยนชุดยังไงจะใส่แบบไหนนะครับ เมื่อคุณปลดล็อกแล้วเรียบร้อยเนี่ยคุณจะต้องเข้ามาตรงตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็มาที่อันนี้นะครับนี่ฮะไอ้เจ้าเมฆเห็นไหมจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนกดใส่ได้เลยนะครับ แค่นั้นนะครับมันก็จะขึ้นมาใส่แล้วเห็นไหมบนหัวเรานะครับผมนี่คือในส่วนของขั้นตอนการหานะครับไอตัวเมฆฝนตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอามาใส่แบบเป็นประดับแบบเท่ๆนะครับ เหมือนคนอื่นเขาชาวบ้านชาวช่องเขานั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็จะเอาบรรยากาศตรงนี้มาให้ดูนะครับ ว่ามันหายังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาทริคในส่วนของการหาอุปกรณ์หาประดับอื่นๆมาเพิ่มเติมนะครับ ยังไงก็ขอบคุณข้อมูลจากทางกลุ่ม The The Legend of Neverland ด้วยนะครับผมเออปากจะพันกันเหมือนเดิมแหละนะครับผมอ่ะโอเค ไว้เดี๋ยวยังไงเนี่ยเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ ใครได้ไม่ได้ยังไงก็สามารถที่จะเอ่อเม้นต์มาได้มาบอกได้นะครับโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้จ้ะไปละสวัสดีทุกคนครับผม